สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันครับ ใครกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมตัวนี้ดูบ้างนะครับ Toyota Soluna Vios นะครับ รถปี สองพันสาม เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามจัดทรงใส่ล้อไว้ให้สมบูรณ์ครับ สีเงาฉ่ำรอบคันหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ นี่ครับ จัดทรงใส่ล้อไว้ให้สวยๆเลย ใครสนใจและชอบนะครับ แบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดอึดทน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาค่าตัวนะครับ ถ้าชอบและสนใจจริง ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ถนนนางลิ้นจี่นะครับ เจรจาต่อรองราคากับคนขายได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับคนขายดูได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้ก็มากับสภาพที่สวยๆแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ เน้นประหยัดทนทานดูแลง่ายก็รุ่นนี้นะครับ เป็นลำดับต้นๆนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ครับ ประหยัดแน่นอน ลองชมลองพิจารณาดูได้เลยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม หวังว่าคันนี้และช่องนี้จะถูกใจสมาชิกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหารถสวยๆมาให้พี่น้องได้ชมกันต่อไปนะครับ ลองชมดูได้ อยู่ใกล้ไปทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย นี่ครับสวยๆแบบนี้ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สเปคก็ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันแล้วนะครับ ใช้งานได้กระจกซ้ายขวาก็พับไฟฟ้านะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ ลองชมลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้ามีส่วนใดที่ขาดหายไปนะครับ และต้องการสอบถามนะครับ เน้นโทรเจรจาไปที่เบอร์โทร หรือลิงก์ไลน์ไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับคนนี้ก็ไว้ใจได้ครับ คัดรถสวยแล้วก็ดูแลสภาพให้งามๆเลยครับ เอามาฝากสมาชิกเผื่อจะถูกตาถูกใจนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ นี่เลยครับ ท่านชอบและสนใจ เน้นให้ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ลองชมดูก่อนได้ตัดสินใจดูได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกกันนะครับ ขอบ